ช่อง YouTube ก็มีนะครับ ฟังสิครับ มีหลายคลิปเลยที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยออกมาออกมาเทศออกมาเทศสอนเนี่ยอ่า ฟังดิครับมีตั้งหลายพระสูตรนะครับ คุณด็อกเตอร์ครับ คือคุณด็อกเตอร์อ่ะมีความรู้เกี่ยวกับพระไตรปิฎกเนี่ยเยอะนะครับ คุณด็อกเตอร์มีปัญญาออกมาสอนแบบอาจารย์เบียร์ไหมครับ สามารถทำให้คนตื่นรู้ตื่นธรรมเนี่ยในธรรมะของพระศาสดาเนี่ยได้เท่าอาจารย์เบียร์ไหมครับ จบถึงด็อกเตอร์นะครับ อ่ะแทนที่จะดีใจเออมีคนออกมาเนี่ย มาช่วยทำอ่ามาช่วยพูด หลักธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดา นะครับ แต่ที่จะออกมาช่วยกันนะครับกับออกออกมาต่อต้านนะครับ ออกมาโยง มาโยง คือด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ท่านเนี้ยเคยมีประเด็นกับอาจารย์เบียร์ นะครับแต่พอมาเห็นผมเนี่ยใส่เสื้อของอาจารย์เบียร์เอามาโยงนะครับเอาผมเนี่ยไปโหนไปแขวนห้อยไว้กับอาจารย์เบียร์นะครับ เอาผมเนี่ยเป็นสะพานเพื่อที่จะไปด่าอาจารย์เบียร์ว่าผมเนี่ยเป็นผลผลิตของอาจารย์เบียร์ฮะ ผมโตแล้วครับ ไม่ต้องมาพูดว่าเป็นผลผลิตของใครครับมีสมองครับวิคิดไต่ตองได้ครับ แต่ท่านด็อกเตอร์มีสมองหรือเปล่าฮะถึงได้คิดได้แค่นี้นะฮะ ทำไมสมองไม่ไม่สมกับคำว่าด็อกเตอร์เลยอะครับ ทำไมสมองดูสมองหมาปัญญาควายจังอะครับ นะท่านด็อกเตอร์ผู้หญิงนะครับ
ใน TikTok ของเขา ด่าครูนัทฉ่ำด้วยถ้อยคำหยาบคาย ด้วยถ้อยคำหยาบคายว่าสมองหมาปัญญาควาย อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำนองเนี้ย <coughs> แล้วก็ พูดถึงว่า เขาคิดของเขาเองอะนะ ว่าครูนัทเนี่ย บอกว่าเขาเป็นผลผลิตของคนตื่นธรรม ของอาจารย์เบียร์ ซึ่งครูนัทไม่ได้ระบุ ไม่ได้ระบุ <coughs> โทษค่ะ <coughs> ไม่ได้ระบุเพียงแต่ตั้งคำถาม เพียงแต่ตั้งคำถามแล้วผู้แสดงความคิดเห็นก็ไม่ได้มีใครระบุ ผู้แสดงความคิดเห็นมีเยอะ แต่เข้ามาด้วยความเป็นห่วงน้องเขาทั้งนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะไปเป็นหลักฐานนำเสนอสู่ศาล ที่เขาพูดถึงครูนัทนี่ฟังไม่ได้เลย ถึงขนาดถ้าเจอครูนัทจะลากลิ้นออกมาตัด